มาแล้วครับผม นี่ครับผม Jollibee <laughs> บินตรงมาจากฟิลิปปินส์ครับผม โอเค ขนาดแบรนด์ดังๆ อย่าง KFC หรือว่า McDonald's สวัสดีครับพบกับผมบ่าวต้นคนกันเองครับผม วันนี้มีเรื่องเล่าครับผม ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมว่า Fast food ที่ไทยอะครับ อันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นKFC แล้วก็ McDonald's ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับผมส่วน KFC ก็จะเป็นไก่ทอดแต่รู้หรือไม่ครับผมว่า Fast food อันดับหนึ่งที่ครองใจคนฟิลิปปินส์คืออะไรครับผม รู้หรือไม่ครับผมถ้าไม่รู้ก็คือผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม อันดับหนึ่ง Fast food ที่ฟิลิปปินส์ ที่เป็นที่นิยมนะครับของคนชาวฟิลิปปินส์ก็คือ Jollibee ครับผมแบรนด์ของ Jollibee ถิ่นกำเนิดก็คือเป็นคนของที่ฟิลิปปินส์โดยตรงครับผม ขนาดครับผม ขนาดเจ้าใหญ่ๆ เจ้าดังๆที่เข้ามาตีตลาดอย่าง แมคโดนัลด์หรือว่า KFC ครับผมยังไม่สามารถครองใจคนฟิลิปปินส์ได้เลยนะครับผม ตกกระป๋องเป็นอันดับ 2 หรือว่าเป็นอันดับ 3 รองลงมาจาก Jollibee ครับผม แล้วครับผมวันนี้ ผมก็ได้ มาแล้วครับผมนี่ครับผม Jollibee <laughs> ขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับเพื่อนที่บิน กลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ซื้อติดมือมาฝากครับผม เดี๋ยวผมจะมาให้ดูหน้าตามันครับผมอันนี้ก็คือ packaging ก่อน จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับ อันนี้ก็จะมีโลโก้ติดอยู่ Jollibee Jollibee บินตรงมาจากฟิลิปปินส์ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านใน เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเบอร์เกอร์ทั่วไปครับ โอเคชิมเลย Jollibee ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ ไก่ครับผมไก่ Jollibee แล้วก็มันจะมีซอสเป็นเอกลักษณ์ของมันครับ ซอสมันก็จะคล้ายๆกันกับ มันบดครับผม ซอสมันบดซอสของมันบด จะเป็นที่นิยมรับประทานกันมากเลยครับผมที่ฟิลิปปินส์ ขนาดแบรนด์ดังๆอย่าง KFC หรือว่า McDonald's เข้าไปตีตลาดก็ยังไม่สามารถ เอาชนะคนท้องถิ่นของคนฟิลิปปินส์ได้นะครับ แบรนด์ที่ครองใจชาวฟิลิปปินส์อันดับหนึ่งก็คือ Jollibee ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ บินตรงมาจาก Jollibee บินตรงมาจากฟิลิปปินส์ ใช้เวลาขึ้นเครื่องมาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง แต่กว่าจะได้กินก็ประมาณ 24 ชั่วโมงครับผม โอเคครับ อร่อยเหมือนเดิมครับผม รสชาติเนื้อ มันจะไม่เหมือนกับ ของ แมคโดนัลด์ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับผมรสชาติ ส่วนไก่ก็เหมือนกันครับผมไก่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้ของเขาครับผมอร่อยมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปที่ฟิลิปปินส์ผมแนะนำครับผม ให้ลองหาร้าน jollibee แล้วเข้าไปชิมดู มีหลายเมนูครับผม เกิดว่าใครได้ไปที่ฟิลิปปินส์ก็ลองไปแวะดูครับผม อร่อยทุกอย่างเลยครับผม โดยเฉพาะ ไก่ทอดกับ ซอสของไก่ทอดของ jollibee มันจะไม่มีไอ้ซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกเหมือนบ้านเรานะครับ โอเคครับ จบการ รายงานข่าวครับผมสวัสดีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe และกดติดตาม ขอบคุณมากครับ